เขาโทรตามตลอดนะฮะโทรตามตลอดส่งข้อความตลอดถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว แล้วก็มีใครโทรหาไหมแวะเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาดูหน่อยนะว่า คุยไลน์กับสาวคนอื่นหรือเปล่า เราก็คิดว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะ ไม่มีแฟนแล้วก็เหมือนจะหว่านเสน่ห์ให้เราถ้าคิดได้ขอให้กลับตัวแล้วก็เอานำเงินมาคืน โอนไปแล้วหลายครั้งเขาก็รู้ตัวแหละฮะโอนยอดออกมันสูงขนาดนั้นประมาณ 1.8 ล้าน คิดว่าผมคงไม่ได้โง่ที่จะไม่รู้เขาส่งข้อความมาว่า มีอะไรจะคุยด้วยไหม ผมบอกว่าไม่มีทำไมเหรอ พี่วิทย์คุยได้ก็ได้คุยได้นะเจรจาได้นะเราก็นึกถึงแล้วอ๋อรู้ตัวแล้วใช่ไหม
ข่าวนี้ขยี้ต่อค่ะ มีกรณีเสี่ยคนหนึ่งค่ะเรียกเป็นเสี่ยกันแล้วกันนะเพราะเขามีเงินเยอะเขามีเงินเป็นล้านเลย มีเสี่ยคนหนึ่งเขาออกมาร้องสื่อโดยบอกว่าเนี่ยเขาโดนผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้จักกันในร้านนวดเนี่ยนะหลอกเอาโอนเงินจากโทรศัพท์มือถือของเสี่ยไปเนี่ยเกือบ1.8 ล้านอ่ะ1,800,000ประมาณเนี้ยนะซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเสี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหมันเจ็บช้ำน้ำใจประมาณหนึ่งเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสี่ยก็คิดว่าเอ้ยน้องเขาก็คงชอบเสี่ยจริงแหละแล้วเสี่ยจริงๆเนี่ยเสี่ยก็แบบก็ยินดีนะขอเงินนะขออะไรเสี่ยก็โอนให้นะแล้วทีนี้ปรากฏว่ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปเสี่ยช็อกเลยเสี่ยก็เริ่มเล่าให้ฟังโดยบอกว่าไปร้านนวดร้านหนึ่งแล้วทีนี้ก็ไปเจอกับหมอนวดชื่อนางสาวเลอ่ะก็นวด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 ได้ยังไงก็ไม่รู้นวดแล้วไปหายเมื่อยหรือว่านวดแล้วติดใจก็ไม่รู้เลก็เสนอบอกว่ามีนวดพิเศษนะครับเสี่ยสนใจจะนวดพิเศษไหมคะอ่ะก็เลยตกลงกันตกลงจากนวดพิเศษรู้ใช่ไหมว่านวดพิเศษคืออะไรไม่ต้องขยายความใช่ไหมหลังจากเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยปุ๊บนวดพิเศษเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอ่ะก็มีการจ่ายเงิน 5,500 บาทตอนแรกเสี่ยก็จ่ายเงินไปเป็นเงินสดปรากฏว่าเลบอกว่าหนูขอเป็นเงินโอนค่ะเสี่ยอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าแล้วก็ช่วยไปส่งหนูที่บ้านแถวรามคำแหงด้วยได้ไหมคะเสี่ยอ่ะก็พาขึ้นรถกันไปในจังหวะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เสี่ยเนี่ยโอนเงินตอนกำลังขับรถอยู่เลยนะเสี่ยก็แบบว่าโอนไปด้วยขับรถไปด้วยแล้วไม่รู้เลยไงว่าเลเนี่ยกำลังอย่างนี้อยู่เลก็เลอยู่เลอยู่เลอยู่อ่ะแอบดูรหัสเข้าแอปพลิเคชันธนาคาร เข้าแอปพลิเคชันธนาคารซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากนั้นปรากฏว่า เลเนี่ยนะก็ทำท่าทำทางเหมือนกับแบบหึงหวงชอบเสี่ยแล้วก็บอกเสี่ยขาหนูชอบเสี่ยนะหนูอยากจะดูแลเสี่ยหนูอยากจะแบบ จริงจังกับเสี่ยอะไรอย่างเงี้ยเสี่ยคนนี้อายุ47 ปีก็รู้สึกแบบเขาคงชอบเราจริงๆอะเนาะแล้วทีนี้ก็มีโทรคุยกันอะไรกันแล้วก็มีหึงหวงกันแล้วบางทีแบบว่าเขาโทรมาเสี่ยไม่ได้รับนี่ก็มีอาการแบบงอนด้วยแล้วก็แบบมีอารมณ์แบบบุกมาหาจนถึงที่ร้านมือถือที่เสี่ยขายมือถืออยู่ตรงห้างแถวปทุมวันที่กรุงเทพนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะบอกว่าเสี่ยมีใครหรือเปล่าคะเนี่ยเสี่ยนอกใจหนูหรือเปล่าคะเอาโทรศัพท์มาเช็คดูหน่อยสิ พอได้โทรศัพท์มาถึงปั๊บก็ทำทีเหมือนกับเช็คมือถือเสี่ยก็ไม่รู้ก็คิดว่าเขาอยากจะเช็คว่ามีสาวๆคนไหนมายุ่งกับเสี่ยหรือเปล่าแค่นั้นปรากฏที่ไหนได้เปล่าไปกดแอปพลิเคชันเพราะว่ามีแบบรหัสเข้าแอปพลิเคชันธนาคารแล้วไงแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกเสี่ยขาหนูร้อนเงินหนูต้องการเงิน 20,000 อ่ะเสี่ยก็โอนให้ในจังหวะนั้นนี่ก็เลเลก็เลอีกเลอีกแล้วก็หลังจากนั้นใช้มุกเดิมๆประเภทว่ามาถึงปุ๊บเสี่ยคะเสี่ยคุยกับคนอื่นหรือเปล่าคะเสี่ยเอามือถือมาให้หนูเช็คหน่อยค่ะแล้วหลังจากนั้นเสี่ยก็เหมือนเดิมก็ไว้ใจก็เอาโทรศัพท์ให้เขาไปเช็คแสดงความบริสุทธิ์ใจของเสี่ยไงว่าเสี่ยมีหนูเพียงคนเดียวปรากฏว่าโอ้โหรัวเลยทีนี้กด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 เริ่มต้นครั้งแรกโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง 1,000 บาทก่อนหลังจากนั้นโอน 49,999 บาท ทำไมต้อง 49,999 บาทเพราะว่าถ้าเกิดเป็น 50,000 ปุ๊บเขาจะให้สแกนใบหน้าเสี่ยไงนี่ก็เลยโอน 49,999 บาทโอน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 ใหญ่เลยคุณผู้ชมแล้วก็เห็นบอกว่าวันที่ 19 จนถึง 31 สิงหาคมอ่ะโอนไปแบบชนิดที่แบบยับยับเลยโอนรัวๆเลยเอาว่า 31 สิงหาคมเนี่ยวันสุดท้ายก่อนจะโดนจับได้เนี่ยนะโอนไปวันเดียว 17 รอบยอด 49,000 อ่ะที่ว่านี้นะกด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  เสี่ยก็ไม่รู้ตัวนะเอาจริงๆจนกระทั่ง1 กันยายนมันมีเงินโอนเข้าบัญชีมาแปลกๆเสี่ยก็เลยเอ๊ะเงินใครว่าโอนเข้ามาแปลกๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเลเลยนะกลายเป็นว่าเสี่ยก็กดเข้าไปดูในแอปพลิเคชันธนาคารแล้วจ้าเอ๋เงินหายเงินหายเลยกดเข้าไปดู statement มันมีการโอนเข้าไปที่บัญชีของเลล้วนๆทั้งนั้นเลยยอด 49,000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  เสี่ยตกใจมาก แล้วเสี่ยก็แบบเฮ้ยแล้วทำไมมันไม่มีแจ้ง SMS มาโอนเงินขนาดนี้อ๋อไปกดดูเข้าในหมวดโปรแกรม SMS เลไปปิดเสียงไว้เลไม่ให้แจ้งเตือนแล้วปรากฏดูในแกลเลอรี่ทำอ้าว เดินผ่าน อ้าว <laughs> มีแมวมาดมเฮ้ยมีแมวมาดม ทีนี้ ก็กดเข้าไปดูในแกลเลอรี่ก็จะดูว่าโหมันก็ต้องมีสลิปให้เห็นบ้างใช่ไหมที่ผ่านมาทำไมถึงไม่เห็นสลิปเลยปรากฏว่าเลลบสลิปออกจากแกลเลอรี่ทุกอันที่มีการโอนเงินลบออกจากถังขยะด้วยเสี่ยบอกโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะไม่ไหวแล้วเสี่ยตาสว่างเลยจะรักจะชอบอะไรจะก็แล้วแต่เสี่ยไม่เอาแล้วนะคะปรากฏว่าพอเป็นข่าวขึ้นมาเสี่ยไปแจ้งความใช่ป่ะวิเป็นไรอะคะไม่เข้ากล้องเหรอคะ เสี่ยไปแจ้งความใช่ไหมปรากฏว่าเลโทรกลับมาติดต่อกลับมาบอกว่าเสี่ยขาหนูขอเจรจาหนูแบบหนูผิดไปแล้วหนูขอเจรจาเสี่ยบอกไม่ยอมไม่ยอมเสี่ยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วเรื่องนี้เขาบอกว่าโอ้โหนี่เลนะเลนี่พลาดอย่างใหญ่หลวงแล้วนะเพราะจริงๆเสี่ยคนนี้เขาใจดีเสี่ยคนนี้เขาใจป้ำด้วยเสี่ยคนนี้เขาโสดด้วยซึ่งถ้าเกิดว่า เลไม่ทำแบบนี้นะไม่โอนเงิน1.8 ล้านไปให้ตัวเองเนี่ยนะเสี่ยเขายินดีจะเลี้ยงดูหรือคบหากันยาวๆแต่สุดท้ายงานนี้ เข้าคุกแน่นอน ตึงๆข่าวนี้ขยี้ต่อค่ะ